โห วันนี้ถือว่าแบบ ถึงสุดๆอะแต่ว่าสองวันสัปดาห์นรกแตก ก็ ร่วมฝึกกับทางทีมทางหน่วยของนาวิกโยธินนะที่ให้การอนุเคราะห์มาฝึกให้ตรงนี้ก็ตอนเช้าก็มีเดินทางไกลฮะเริ่มตั้งแต่ เจ็ดโมงเช้าฮะจนถึงเที่ยงแล้วก็พัก พักทานข้าวเสร็จก็วันนี้ตีกรรเชียงก็อย่างที่เห็น เหนื่อยค่ะ เราก็ภูมิใจค่ะที่ได้มาเป็นส่วนหนึ่งของกองทัพเรือ ซึ่งได้มีโอกาสที่ได้รับใช้แล้วก็ได้ได้ทำอะไรที่ที่บ่งบอกว่าเราเป็นทหารเรือเป็นส่วนส่วนสำคัญของกองทัพเรือคือในของแต่ที่จะต้องทำหน้าที่ทำชื่อเสียงให้กับกองทัพเรือ ให้ทุกคนได้รับทราบว่าในกองทัพเรือนั้น นอกจากจะเก่งเรื่องรบแล้วทางด้านกีฬาก็เราก็มีความสามารถแล้วก็บุคลากรที่มีความสามารถเหมือนกัน